ครับ
ดูพระอะไรดูพระอะไรเดี๋ยวก่อนมาดูก่อนให้พี่ตั้มดูก่อน
ยังไม่รู้
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตั้มผมชื่อตั้มเหมือนกันครับ
อ๋อชื่อตั้มเหมือนกันนะพี่ตั้มเนี่ยติดตามดูตลอดเลยอ่ะ พี่ตั้มวันนี้มอบเอาพระมาให้น้องไบร์ทด้วย นะเอาคนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่นุ้ยครับผม
อ๋อ
ครับผม
นึกว่าเป็น เค เอฟ
ไม่
ซี ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผมไม่ไม่ใช่ครับ
ที่เอาหลวงปู่ทวดมาให้วันหลัง
เออ
หลังเตารีดอ่ะศูนย์แปดเอามาให้องค์
นะ พี่ตั้มอยู่อยู่แถวไหนครับ
ผมอยู่กมสอง
กมสองอืม
รามอินทรากมสอง
แต่เพื่อนอยู่กมเจ็ด
อืม
อ๋อก็เธอ
เพื่อนบอก เอ้ยคุณคุณเพื่อนลองติดตามเขาอยู่ป่ะบอกให้มาตรงนี้แล้วอ๋อขี่มาอีกหน่อยวนเข้ามาตรงนี้เห็นแล้วเขาบอกผมรู้รู้ทำอย่างเงี้ยรู้
อ๋อ <laughs> รู้เลย เอาใส่สร้อยอันนี้ไหมลูก
โอ้โห
เนี่ยบายใส่ใส่เล็กลูก
ใส่เล็ก
ใส่สร้อยเล็ก
มันสร้อยน่าจะถอดบ่อย
ชอบชอบ
เดี๋ยวฟันหัก
เมื่อกี้
เคยให้กลับบ้าน
เมื่อกี้นั่งอยู่บอกใส่พระยังเห็นผีอยู่เลย ยังเหวออยู่
เราพูดจาเพราะๆหน่อยหน่อย
ใช่
เอฟ ซี จะเยอะไหมพี่สอนไว้พูดเพราะ
อ่าเนี่ยฟังเนี่ยฟังพี่ตั้มสองอันนี้ตั้มสอง
พูดเพราะอย่างเดียวอ่ะ
ไม่เอาเลยแล้ว
ไบร์ทฟังไหมเนี่ยฟังพูดไหมลูก
เราพูดกับใครแล้วแต่เพราะเพราะรับรองมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราเอง
ไบร์ทพี่ตั้มบอกว่าใส่สร้อยเล็กไบร์ท
ใส่สร้อยเล็ก
อันเนี้ยแหละครับ
อ่าพระใส่สร้อยเล็ก ฟันเดี๋ยวหัก
เออเดี๋ยวพี่จะส่งเอาพระหลักให้เลย หลวงปู่ทวดหลังเตารีดอะในกรรมการอะต้องใส่เรียเอามาให้องค์ขุนแปด
อืม อืม
เดี๋ยวพี่ติดตามเลยมีเบอร์ใช่ไหมพี่เอาให้ใบคนเดียว
อืม ครับผม อืม
เดี๋ยวเรียมให้เรียบร้อย
แปลกนะติดตามพี่ตั้มแต่ให้ไบร์ท
ไม่ไม่ยังไง
<laughs> อ๋อลืมอ๋อติดตามน้องไบร์ทจากพี่ตั้ม
ให้พี่ตั้มเดี๋ยวให้พี่ตั้มองค์
พี่ตั้ม ใส่ให้หน่อย
อ๋อไม่พูดเล่นผมพูดเล่นครับเออ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาให้
ทำไมทำไมคือ
ใส่ใส่หน่อย
อ๋อก็ใส่หน่อย
อ๋อ
เพราะผมเล่นพระอยู่
อ๋อใส่สององค์อะไบร์ทอันนี้อันนี้เขา
ลางลางถือพี่นะถือถือพี่นะ
เอฟ ซี เขาให้มาลูกใส่สององค์
เห็นรู้แล้วไม่รู้ว่าถึง
ที่ฟันหัก
ทำไมต้องใช้ฟันฮะ
อืม
มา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 
ใส่
เดี๋ยวพี่
ไบร์ทให้พี่พี่ดุ้ยใส่ให้
มามาพี่ใส่ให้ดีกว่ามา
ใส่
ไบร์ท
เสียมันหลุด
ไบร์ทเนี่ยเวลาพูดคำหนึ่งไบร์ทได้ยินไหมลูก
ไว้ให้พี่ตรงนี้พ่อบอกเท่านั้น
อืม
หรือให้พี่เขาใส่ให้
ถือเดี๋ยวอย่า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 จับถือจับถือ
ใส่พี่พี่นุ้ยใส่ให้
จับงี้ไว้จะขอมาง้างถ้าหลุดหลุดหมดแล้ว ใส่สององค์
พี่ตั้มเขาอยู่เอ่อกมสองเขาก็ติดตามทุกช่องแหละนะ
แล้วรองเท้านี่ไม่ใส่เลย
รองเท้ามีครับเอามาครับ เผลอไม่ได้วิ่งไว
แล้วครีมก็ไม่มี
แผลบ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  มองอะไรเขามองอะไร
หลุด
ขอบพระคุณยังขอบพระคุณพี่ตั้มมา
ครับ
เดี๋ยวครีมเดี๋ยวก็รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงอ่า
อืม
พระดำเนินเลยนะครับเออ
อ่าคุยกันก่อนคุยกันก่อน
อะไรอะอะไร
พระดำเนิน แล้วมาอย่างเนี้ย พระดำเนินองค์เท่าไหร่ครับเนี่ยแปดร้อยนะครับ
อืม อืมอย่าไปถามกันไบร์ท
ได้ตังค่ารถค่ามันกลับบ้านแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไบร์ทเอาอีกแล้ว
เออได้ตังค์กลับบ้านแล้ว
ไม้ร้องยังครับ
ยังยังครับ
ปล่อยผมไว้นี่ได้ เดี๋ยวผมกลับบ้านเอง ผมผมมีพริกอยู่ขางสีแดงเขาบอกว่าไปส่งบ้านแปด
กลับทำไมกลับเองทำไม
อืม
ร้อย
นี่เจ๊หลังเขาสอน
ให้ส่ง
เจ๊นอนกอดเจ๊หลังทุกวัน
ให้ฟรี
อืม
เมื่อวานนั้นก็หายไปเข้าห้องน้ำตาเหลือกตาปิ้นเลย
อ่าเห็นไหมพี่ก็ตามดูเห็นไหม
เจอพี่พี่อ่ะพี่ตุ๊กติ๊กจับได้ตาเหลือกตาปิ้นเลยวิ่ง
เนี่ยดูเห็นไหมไวไหมปั๊บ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 เดี๋ยวมัน
แล้วเราต้องไม่ทำผิดอะไรอ่ะตาเหลือกเลย วิ่งเลย
อย่างนั้นแหละ ขอบพระคุณพี่ตั้มมากนะครับผมอัดคลิปไปโอโอไว้อ่ะเขาติดตามนี้เอาพระมาให้น้องไบร์ทด้วย
ครับ
ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากครับขอบพระคุณมากครับเอาไบร์ทขอบพระคุณพี่ก่อน
ทุกคนนะที่ไม่อยู่บ้านทุกคน
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวก็หายแล้วไว
อืม